สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่สวนคือเก่าพี่น้องจ๋า ลงมาแต่งกิ่งอันผัก ลงมาลิกิ่งใบผักบัวให้คุณยายพี่น้องจ๋า ต้นหอม ต้นหอม คุณยายจะออกงานอีกแล้ว พรุ่งนี้คุณยายจะออกงานอีกแล้วพี่น้องจ๋า คุณยายจะเอาต้นหอมไปขาย ไปโชว์ ไปจัดซุ้ม สวนคุณยายเอาไปอีกเหมือนเดิม ก็เลยมาอันนี้พี่น้องจ๋านี่ เอาใบเหลืองใบหักใบอันนี้ออกให้คุณยาย ทำให้มันสวยงาม เฮ็ดให้มันสวยงาม ลิให้มันสวยงาม ตัวใดมันอันหักมันอันเหลืองพี่น้องจ๋า มันตาย เอาออก เอาออกให้มันสวยงามนะคะ มันถืกลม มันถืกอันนั้นหลาย มันก็อันนั้น มันบ่งาม ลมแฮงพี่น้องจ๋า ลมแฮงนำ มันก็บ่งามปานใดดอก เพราะว่าอันใดมันหัก มันลิ อันใดมันบ่เหลืองก็บ่เอาออกดอก มันงามเนาะ เฮาเอาแต่ใบเหลืองๆออก เอาใบเหลืองๆออก ใบที่มันตาย ใบบ่เหลืองก็บ่อยากเอาออกนะ มันยังงามอยู่ มันสวย มันงาม แต่งสวยแต่งงามพี่น้องจ๋า เอาใบเหลืองออกพอ นี่เอายอดที่มันอันนี้ เอายอดที่มันเหี่ยวนี่ออก แต่ง มื้ออื่นเดี๋ยวรถสิมารับ มื้ออื่นรถสิมาใส่เอา รถแพทย์นั่นล่ะพี่น้องจ๋า รถแพทย์ประจำตำบลนั่นแหละ เพิ่นสิมาเอา ไปกับคุณยาย ไปจัดซุ้ม นายอำเภอสิมาเปิดงาน ประกวดไอ้หมู่บ้านสวยหั้นนะพี่น้องจ๋า ประกวดหมู่บ้านสวย นายอำเภอเพิ่นมาเปิด เขาก็เลยให้อันคุณแม่ประกายแก้วไปจัดซุ้มเกษตรกรพี่น้องจ๋า จัดซุ้มนำ ถ้าผู้ใดถามซื้อกะขายนำพี่น้องจ๋า ขายของนี่ เอามาตั้งไว้เฮือนผู้ละอันสองอัน จัดซุ้มด้วย ขายด้วย เดี๋ยวสิตกแต่งไว้ให้คุณยายจัก 20-30 ต้น มีหญ้ากะลกหญ้าออกพี่น้องจ๋า มีหญ้ากะถอนหญ้า ดึง แต่งพี่น้องจ้า แต่งให้มันอันงาม ใบนะ ใบเหลืองใบหัก นี่ใบอันนี้มัน เอาออก มันก็แตกดีเด้ เฮาใครดูอันแต่งดูอันนี้มันก็แตกออกเรื่อยๆ เป็นกอเป็นกออยู่ มันสิออกเองมัน งามพี่น้องจ้า นี่ได้แล้วหนึ่งต้น ได้หลายต้นแล้วล่ะพี่น้องจ้านี่ นี่เรียบร้อย สวยงาม สวยงามทีเดียว นี่ อันนี้ก็ได้แล้ว แค่นี้ก็ได้แล้ว ใบแบบนี้มันพี่น้องจ้านี่ เอาออก นี่ เรียบร้อย สวยงาม อันนี้ใบมันหักหลายโพด ตัวนี้บ่กล้าเอาออก มันหักหลายโพด ล่ม อันนี้ฮะ มันเป็นนำล่ม มันหักนำล่ม มันก็งาม ใบมันงามอยู่ มันหักนำล่มเนาะ เอาออกหลายบ่ได้ดอก มันสิหมด มันหักนำล่ม ก็ซ่างมันดอกเนาะ แต่งอันใหม่ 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 ถ้าแต่งมันก็งามพี่น้องจ๋า เอาออก เป็นดอกแล้วเนาะ เริ่มเป็นดอกแล้วได้นี่ เริ่มเป็นดอกแล้ว นี่งามแล้วพี่น้องจ้า นี่ เรียบร้อย แต่งไปเรื่อยๆ พี่น้องจ้า เบิ่งผู้ อันใดเป็นดอกก็เป็นดอก แต่งไปลิไปเรื่อยๆ นี่หาก็ได้เท่านี้ล่ะนี่ หาก็ได้จักต้น หาก็ได้มาห้าหกต้นนี่ เดี๋ยวสิลิไปจักหน่อยสิเข้าเมือ จักหน่อยสิเข้าเมือเฮ็ดเวียกเฮือน ลิอันนี้ให้คุณยายซะก่อน แต่งอันนี้ให้คุณยายสักหน่อยซะก่อน
แม่ พี่พลอยไปไหนอ่ะ
พี่พลอยเก็บผัก พี่พลอยเก็บผักไปดิ ไปเก็บผักกับพี่ดิ พลอยเก็บผักอยู่หลังบ้านนู่น
แม่ พี่พลอยไม่ได้กลับ พี่พลอยอยู่นู่น
ไหน
อยู่นั่น พี่พลอยยังไม่กลับ
ถ้าตัวใดมันอันใบอันแหลกมันกะลิง่ายเนาะนี่ สีกออกเลยพี่น้องจ๋า ถ้ามันอันนั้นบ่ยาก ออกของมันเองเลย ใบแหลกของมัน มันอา อาแล้วก็ลิได้เลยนี่ พอละ ส่ำนี้ก็ได้นี่นะ พอบ่ให้มันมีใบอัน ใบมันตายๆ เนี่ยนะนี่ นี่ นี่ สวยงามแล้ว ถ้ามันบ่หักมันก็งามอยู่ อันนี้มันหัก ใบมันหัก ลมมันแฮง เพื่อสิขยับขยาย เพื่อสิอัน ออกงานหลายเทื่อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแตกดีๆ นี่ แตกอีกแล้วนี่ ลิออกใบ ลิถิ่ม เสียดายเนาะพี่น้อง หว่างหนึ่งเขาก็เอามือคั้นส้มได้ เสียดายมัน ลิเอาอันนี้ละ ลิเอาที่มันอันแก่ๆ อันนี้ ลิออกมันก็งาม เรียบร้อยอันหนึ่งพี่น้องจ้า ตัวใดมันขี้ร้าย หูขี้ร้ายตาก็เอาออก เอาออกบ่หลายดอก เรียบร้อย เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า มนิสาขอแต่งอันนี้ให้คุณยายก่อนจักหน่อย เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอแต่งใบอันผักบัวให้คุณยายจักหน่อยก่อนเด้อ เดี๋ยวสิกลับไปทำงานบ้าน ค่ำละพี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย